เห็นพวกผู้คุมในเรือนจำไหม เขาอยู่เหมือนอย่างคนคุกหรือเปล่า เหมือนกัน บ้านสวยงาม อย่างที่ผู้การเรือนจำเนี่ย บ้านใหญ่โต มีลูกน้องตั้งเยอะ ยมพบาลเหมือนกันมีบ้านใหญ่โตถึงเวลาลงทำงานก็ทำงาน ไปทรมานสัตว์นรก คนที่ได้ทุกข์ยากที่สุดก็คือสัตว์นรก ไม่ได้ตกนรกทั้งด้วยกันทั้งหมดเลย ไม่ใช่ยมพบาลไม่ได้ตกเลยเทวทูตไม่ได้ตกเลย เป็นคนที่ดูบัญชีเลย แต่สัตว์นรกเนี่ย ใครเป็นกรรมหนัก ทำกรรมไปมาก ตกอยู่ในหลุมนรกนะไม่ได้ขึ้น นะ น้ำนรกเป็นสียังไง ใครเคยเห็นโรงงานถลุงเหล็ก หลอมเหล็กอะ น้ำเหล็กมันแดงขนาดไหน เหล็กมันแข็งขนาดไหนมันเป็นน้ำอ่ะ นั่นแหละคือน้ำในเมืองนรก ในหลุมนรก เวลาสัตว์นรกตกอยู่ในนั้นน่ะ เคยเห็นมะพร้าวที่อยู่ในน้ำทะเลไหม มะพร้าวมันแห้งอ่ะ ที่มันร่วงลงมาน้ำลมมันซัดไป แล้วขึ้นลงขึ้นลงไง มันถูกคลื่นนะใช่ไหม สัตว์นรกตายเกิดตายเกิด ถี่ไหมตายเกิดถี่ไหม นี่พวกที่กรรมหนัก นะ ที่พวกกรรมไม่หนัก ก็อยู่บนฝั่ง นะ พวกที่อยู่บนฝั่ง เขาจะจับไปทรมานแต่ละคนละคน เขาจะให้ยืนอยู่ริมฝั่งแล้วเขาก็จะมีกระบวยใหญ่ๆ ตักน้ำนรกขึ้นมา เทราดบนศีรษะ เคยอาบน้ำให้ลูกไหมคนไหนมีลูกอะ เทน้ำรดบนศีรษะ แต่น้ำเนี่ยมันล้างเหงื่อใคร แต่น้ำนรก มันล้างเนื้อทั้งหมด เส้นเอ็นทั้งหลายหมดเหลือแต่โครงกระดูก พอเทวุบเนี่ยมันวุบไปทีเดียวเหลือแต่โครงกระดูก ยืนอยู่ สักพักหนึ่งก็เงาดำขึ้นเงาดำขึ้นกลายเป็นตัวเป็นตน แล้วก็ร้องเสียงดัง กลัวแล้วกลัวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย มึงกลัวเหรอ เอาตักขึ้นมาอีกลาดอีก อยู่อย่างนั้นแหละตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้นเหมือนกันแต่ช้ากว่ากันกับที่อยู่ในบ่อ นี่คือข้อแตกต่างกัน ที่นี่อาตมานิมิตเห็นก็เลยไปเกิดสงสารเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงก็เลยเดินเข้าไป ไปหายมพบาลเขาเขาก็ยืนอยู่กับผู้หญิงคนนั้นพอเห็นเราเข้าไปเราก็ไปถาม เอาโยมทำไมทำอย่างนี้ ไม่สงสารกันเหรอ ผู้หญิงคนนั้นก็เลย นั่งพับเพียบลงนั่งนั่งแบบเทพนม นั่งลงลานหญ้ามันเป็นลานหญ้าเป็นพื้นดินนี่แหละ เป็นลานหญ้าเขาก็นั่งลงเขาก็ประนมมือ ช่วยโยมด้วยช่วยโยมด้วย ก็เลยถามโยมพวานว่า โยมทำไมทำอย่างนี้ไม่ สงสารกันเหรอ ไปทำผิดอะไรมาถึงทำอย่างนี้ มันไม่พอแล้วเหรอ ท่านอาจารย์ ผู้หญิงคนนี้ มันเป็นคนไม่ดี ไม่ดีแบบไหนล่ะโยม มันเป็นคนปากกล้าขาแข็ง เขาพูดอย่างนี้อ่ะ มันไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ มันด่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มันด่าผู้เฒ่าผู้แก่มันด่าพ่อด่าแม่ ต้องเอาน้ำนรกให้มันกิน มันกินเนื้อเปล่าแล้วมันเทราดบนศีรษะ แต่เขาว่าเขาราดเขาเขาบอกว่าเอาให้น้ำนรกให้มันกินเลย ที่เราดูแล้วมันเทราดเหมือนอาบน้ำให้ลูกเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันลึกลับอยู่ในเมืองนรก ที่นี่อาตมาก็เลยถามว่าโยม ผู้หญิงคนนี้ถ้าเขารับสารภาพว่าจะไม่พูดอีกไม่ทำอีก เขาแต่ตั้งใจรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อาตมาขอแผ่ จะได้ไหม ถ้างั้นท่านอาจารย์ลองถามดู ก็เลยถามว่าโยม โยมมาจากที่ไหน มาจากเมืองจันทร์ มาจากจันทบุรี ชื่อว่าไง ชื่อโยมหลินเจ้าค่ะ อายุห้าสิบปี ก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยแต่มันเป็นอย่างนั้น ชื่อหลิน เป็นลักษณะชื่อคนของคนจีนนะ <laughs> เป็นอย่างที่เขาว่าเหรอ เจ้าข้าโยมจะพูดอีกทำอีกหรือเปล่าโอ้โยมเข็ดแล้วเข็ดแล้วหลาบแล้วจะไม่พูดอีกจะไม่ทำอีก ช่วยโยมด้วย ก็เลยถามโยมพวานโยมได้ยินไหม เนี่ยเขาพูดเมื่อกี้นี่ ได้ยินครับผม ถ้างั้นอาตมาขอแผ่ได้ไหม ก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ พอพูดอย่างนั้นก็เลยบอกเขาว่าเอาโยมลุกขึ้น ลาโยมพบาลซะ อาตมาจะไปส่ง เขาก็ยกมือไหว้ โยมทูต โยมพบาล แล้วพาเขาเดินออกไปนอกกำแพง กำแพงเป็นประตูออกทางด้านทิศใต้ แล้วเขาก็เดินไปทางทิศตะวันออก ให้รีบกลับบ้าน กลับไปนี้อย่าไปทำความชั่วอีก พอเราจะกลับเข้ามา เมืองนรกอีกเขาก็นั่งนั่งแบบเทพนมแล้วก็ กราบแล้วก็ขอกราบลา ขอขอบคุณด้วยนี่ เขาก็กลับเราก็เข้าเมืองนรกมา มาดูสันนรกที่ถูกทรมาน เขาจับผู้หญิงกับผู้ชายไปขึ้นต้นยิว มีอีแรงคอยอยู่ ข้างบนนะ อันนี้ถูกทรมานกลัวที่จะขึ้นต้นยิวได้นี่ถูกแทงตั้งหลายรอบ มีหอกยาว ขนาดศอกเนี่ย มันจะมี หูอยู่อย่างเงี้ย ด้ามมันยาวเป็นสองวาเขาจะจับ จับอย่างนี้ เสียบเข้ากลางหลัง ทำไมถึงเสียบเข้ากลางหลังแทงเข้ากลางหลัง พอเขาแทงปุ๊บมันทะลุหน้าอกเลือดมันก็พุ่งกระจายออกไป เพราะฝ่าฝืนคำสั่ง เขาบอกให้ขึ้นต้นยิ้วมันไม่ไปเลย มันออก ไปด้านข้าง ไม่ยอมขึ้นก่อยมันขี้โกงเลยก็แทงเอา บังคับให้ขึ้นต้นยิ้ว พอผู้หญิงขึ้นไปเขาให้ผู้หญิงขึ้นไปก่อน ที่นี่ผู้ชายขึ้นทีหลังผู้ชายถูกแทงตั้งหลายรอบถึงได้ขึ้น ก็เลยถามเขาว่า เอาเรื่องอันนี้มันเป็นอะไรอะ โยม ไอ้ผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี่ยมันเป็น มันรอบเป็นชู้กัน เนี่ยเขาว่า รอบเป็นชู้กัน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยสามีไปทำค้าขายอยู่ต่าง ถิ่นต่างแดน ได้เงินส่งมา ให้ภรรยาเก็บเอาไว้ ภรรยามันไป บำเรอผู้ชายหมด ผลาญสมบัติสามี ผู้ชายคนนี้มันมาลอบหลอกภรรยาเขา มาผลาญสมบัติสามีเขาที่เขาหามาได้ มันเป็นศีลข้อที่สาม ต้องทรมานมันอย่างนี้ พอขึ้นไปถึงถึง ถึงที่อีแรงมันอยู่ หนามยิ้วเนี่ยมันยาวขนาดนี้ ยาวขนาด มันพุ่งแบบอัตโนมัติเลย มันจะแหลมเลยแหลมจิ๊บเลย มันพุ่งมาเสียบ ตามลำตัวลงไป มันจะทะลุด้านหลังเลย เหมือนกับจะพอโผล่นิดนึงนี่แหละ ติดอยู่ตรงนั้นอีแรงก็ ขยุมหัว <laughs> มันทรมานตาเหลียกตาลานอยู่นั้นเจ็บปวด เลือดก็ไหลอาบต้นยิ้วลงมา แล้วไปดูดูพวกที่เขาปล่อยออกไปตอนตอน ตอนที่เขาทรมานแล้วเนี่ย เขาปล่อยออกจาก จากเขตกักกันนะ มีบางส่วนที่โทษเบามาแล้วเขาจะปล่อยตอนกลางคืน นะ ตอนกลางวันเนี่ยจะถูกทรมาน พวกหนึ่งตอนกลางคืนเขาปล่อยออกมา พอโทษเบาเขาเริ่มปล่อย ปล่อยออกมาแล้วเกิดหิวโหยโรยแรง ชอบไปรบกวนบ้านนั่นเมืองนี่ไป บางคนก็ ทุกวันก็ยังมีนะมีคนมาถามอยู่ว่า เอ๊ะโยมนั่งอยู่ที่บ้านนะทำไมมันเห็นเหมือนกับมีคนเดินมา <laughs> ก็พวกนี้แหละ มันมามันไม่มีอยู่มีกินมันก็มาขออยู่ขอกินแต่มันพูดเรามันเราไม่ได้ยิน นะ เราไม่ยินคำพูดเขา เห็นแต่เป็นพอเงาเงา แสดงตัวแสดงตน พอถึงเช้ามาเขาก็เอากลับคืน บางจำพวกก็ปล่อยมากลางวัน อย่างพระเณรนะ เขาปล่อยมากลางวัน <laughs> กลางคืนเนี่ยเขาไปทรมาน <laughs> พระเณรนะ ถูกทรมานพระเณรก็ตกนรกเยอะก็เหมือนกันเลย ไม่ใช่ว่ามันไม่ตกนะตกเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะ นี่แหละ คนเกิดมาเนี่ยอยากมีความสุข แต่หลงทาง ก็เลยไปตกทุกข์ แม้จะบวชเป็นพระก็ยังไปตกนรก มันมีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลอย่างพระเทวทัตเนี่ย มาตั้งแต่โน้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ เราเกิดมาในภพนี้เราก็ยังมารู้มาเห็น หนังสือพิมพ์มีเกือบทุกวัน ที่พระทุศีลน่ะ บางคนจนเอื่อมละอาไม่อยากไปพบพระเลย ไหนว่าพระดีมีศีลมีธรรม ไม่อยากไปหรอกวัดนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ บางคนจนเข็ดเลยนะ ไปเจอไม่ดีมาก่อนนะ ถ้าไปเจอพระดีมาก่อนก็พอคอยยังชั่วหน่อย นี่ไปเจอพระไม่ดีทำให้เข็ดเลย จิตใจแล้วก็ประมาทพระไปทั้งหมดเลยว่าโอ้ยผ้าเหลืองนี่คงจะเป็นเหมือนกันนะ ไม่เชื่ออีกแต่นี่ต่อไป จิตเลยเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ การที่เราจะ เกลียดใคร ก็ให้เอา สติปัญญามาพิจารณาเอาสติมาพิจารณา พิจารณาให้มันดี